นะครับก็ขอเรียนว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพนะครับ
จัดกิจกรรมลักษณะนี้เป็นจังหวัดที่ 51 ที่สำคัญคือ แก้ไขความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมของพี่น้อง
2560 เป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทางการเมืองข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน เพื่อให้ทุก
ผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคณะผู้บริหารนะครับท่านผู้บริหารจาก ศาลรัฐธรรมนูญนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเนื่องจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ที่เป็นทะเล แล้วก็มีประชากรมากที่สุดนะครับมีประชากร1 ล้าน 1,500,000 คนเศษนะครับเรามีการปกครองพื้นที่ของเราก็มีพื้นที่ติดชายฝั่งเนี่ยกว่า100 กิโลเมตร
นิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร่วมกับจังหวัดออกมาเคลื่อนที่หรือไป การ ช่วงโควิดมันจะได้ไป
ดี
ไม่มีแล้วก็ไม่ นั่น
วันนี้ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้มาทำกิจกรรมโครงการผู้ตรวจการแผ่นดินสัญจร พบประชาชนณจังหวัดนครศรีธรรมราช วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเป็นโอกาสที่ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินผู้บริหาร แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะได้มีโอกาสมาพบปะกับหัวหน้า ส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ตัวแทนภาคส่วนต่างๆจะมีหลายกรณีนะครับที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมและประสงค์จะยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วก็เกรงว่าถ้าระบุชื่อที่อยู่ ไปแล้วเนี่ย จะไม่มีความปลอดภัยถ้าผู้ถูกร้องเรียนเขาทราบว่าใครเป็นคนร้องกรณีที่เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยในคำร้อง ที่ส่งไปนะขอให้ระบุไว้ในคำร้องเลยว่าขอให้ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินปกปิดชื่อผู้ร้องไว้เป็นความลับ
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง